เครื่องบินไม่มีปีกจะบินได้ไหม สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ห้อง Flight Simulator ของเครื่องบินเชน่า 172 กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการควบคุมทิศทางของเครื่องบินกัน ว่าสามารถควบคุมทิศทางได้ยังไง ไปดูเลย สำหรับการควบคุมทิศทางของเครื่องบินจะมีอยู่ 3 แบบก็คือ roll pitch yaw โดยการ roll ของเครื่องบินก็คือการเอียงตัวบนอากาศนั่นเองนะครับ เราจะใช้ yoke ในการควบคุมมัน โดยการเอียงตัวไปด้านซ้าย เราจะหมุน yoke ไปด้านซ้าย เครื่องก็จะทำการตีวงเลี้ยวนะครับ จะสังเกตที่ปีกนะครับ ปีกก็จะเอียงไปด้านซ้าย สมมติเราจาก roll ขวาคือการเอียงตัวไปด้านขวา เราก็หมุน yoke ไปด้านขวา เครื่องก็จะเอียง ขวาบนอากาศนั่นเอง สำหรับการทำให้เครื่องบินเชิดหน้าหรือกดหัวลง เราก็จะใช้ yoke เหมือนกัน สมมุติเราดึงเข้าหาตัว เครื่องบินก็จะเชิดหน้าขึ้น เพราะมันควบคุมหางเสือหลังนั่นเองครับ หางเสือหลังก็จะกระดกขึ้น เครื่องบินก็จะเชิดหน้าขึ้นสำหรับการกดหัวลง เราก็จะดัน yoke ไปด้านหน้า หางเสือหลังก็จะทำให้เครื่องบินกดหัวลงนั่นเองสำหรับการควบคุมการเคลื่อนที่อันสุดท้ายก็คือการเลี้ยวบนพื้นนั่นเองครับเขาเรียกว่าการ yaw เราจะใช้ paddle ในการควบคุม สมมติเราเหยียบเท้าไปด้านซ้าย หางเสือตั้งของเครื่องบินก็จะเลี้ยวซ้าย แล้วก็ควบคุม landing gear หรือล้อหน้าให้เลี้ยวซ้าย ถ้าเราเหยียบด้านขวา หางเสือตั้งก็จะหมุนไปด้านขวา แล้วก็ landing gear ก็จะเลี้ยวไปด้านขวานั่นเองครับผม ทุกคนคงรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเครื่องบินจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรในการควบคุมทิศทางขึ้นลงซ้ายขวา ถ้าเพื่อนๆรู้แล้ว ดูแค่จออาจจะไม่สนุกเท่าการมาจับ yoke จริงๆ งั้นก็ลองแวะมาเล่นได้ที่ Flight Simulator at Airplane Park Korat สามารถจองนัดเวลาได้ที่เบอร์ 095-610-3849 หรือที่ Line แอดตรงนี้ตรงนี้ ครับสำหรับคลิปต่อไปเรามาดูกันที่ว่าเครื่องบินจะใช้อุปกรณ์หรือ instrument อะไรบ้างทำให้เครื่องบินบินขึ้นท้องฟ้าและมีความปลอดภัยมากขึ้นสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่อง iCreativesystem เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ